เห็ดเผาะหนังจ้ะ คันมีก็บ่ยากเนาะ
แม่นครับ อยู่นำเหง้าไม้น้อยๆเนาะ
จ้ะ นี่อีก นี่เนาะ อุ้ย สาม พ่อปามี พี่ นี่
ตัวข้างหน้า
โอ้ย แกงตื่มกันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พ้อกันในวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 จ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้ะ ป่าลางจ้ะ พิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ช่วงตี 3 จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังรินอยู่จ้ะ เข้าป่าก็สวยเติบเลยจ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้า มื้อนี้สาวยุทธบ่าวในสิโชคสิหมานบ่จ้ะ มื้อวานนี้เฮาหมานเห็ดบดแบบคักเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม แต่ว่าฝนตกแฮงเนาะ
จ้ะ
เลยบ่ได้ขึ้นไปนำครับพี่น้อง
มื้อนี้หาเห็ดดินเนาะ
ครับผม
ลุ้นนำกันเลยจ้า
ครับผม หมายที่มากับบ้านหนองเม็กครับ เห็ดนี่ออกอยู่บ้านสังหอมเนาะ เห็นเพิ่นเก็บอยู่บ้านสังหอมครับ ก็เลยมาส่องเบิ่งบ้านหนองเม็กครับ ว่าสิมีบ่ เอาลุ้นนำกันครับพี่น้อง แดงๆเนาะ
จ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า ผึ้งแดงซี่จ้า
นำหาหมู่เพิ่นครับ
ดอกที่สองจ้า แข็งดีอยู่
ดอกที่สองเนาะ
สาม สามบ่ ดอกที่สาม
ของมื้อนี้ ถืกฝนครับ แดงจึ่งขึ่งเลยเนาะ
จ้ะ งามอยู่ แข็งดีพร้อมนะ แข็งดีอยู่จ้ะ
ดอกนี้ครับ
มันมีดอกน้อยเนาะ มันสิแม่นแต่ละมื้อเฮาเก็บมื้อนั้นละนี่
ครับผม หลังจากที่เขาหาเห็ดผึ้งแดงซี่ป่าหนองเม็กเนาะครับ เขาสองดอนแล้วครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณสี่ห้าดอกนะครับ ฝนก็ตกหลายรอบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีรอบเห็ดออกเลยครับ
ออกแต่รอบแรกๆเนาะ
แม่นครับ ออกดีแต่เห็ดบดเนาะ
จ้ะ
เห็ดบดได้เก็บทุกรอบครับพี่น้อง ว่าแต่ฝนตก ครับผมก็ได้ออกจากป่าซี่เนาะครับพี่น้อง บ่มีหยังเนาะแม่ป้าหมี
ได้เห็ดผึ้งแดงซี่อยู่จักดอกนี่ ห้าหกดอกเนาะ
ครับผม มารอเบิ่งเห็ดเผาะครับพี่น้อง
หลังจากฝนตกไหมเนาะ
แม่นครับ บัดทาเพิ่นล้างออกครับ
เห็ดเผาะหนังจ้ะ
บ่มีหมู่บ่
มีอีกดอกนึง เฮ้ยเนาะ
หาจนว่าเนาะ
จ้ะ ดอกอ่อนๆเด้อจ้ะนี่
แม่นอยู่บ่แม่ผม
แม่นเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังจ้ะ ฝนตกใส่พี่อีกดอกนึง
อันนี้แม่ป้ามีแม่นบ่ของเขาบ่แม่นเนาะ นี่ครับ
ดอกจ้า โอ้ย ดอกใหญ่ๆเลย ฝนตกใส่จ้ะพี่น้องเพิ่นกระโป เห็ดเผาะป่ายางเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ยังเห็นห่างๆอยู่เนาะ
จ้ะ เออเดี๋ยวพันผอมหมูฝนพี่อีกดอกนึง ดอกนี้ว่าใหญ่ปานใด
บ่ทันใหญ่แฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนตกห่ำก่อนครับ ขนาดฝนตกยังหายากอยู่เนาะ
เพิ่นออกบ่ทันหลายปะจ๊ะ
คืออยู่ครับกำลังเนาะ
จ้ะ
บ่แม่เพิ่น
แม่น
นี่เด้อไปเคลียร์ไว้แม่นบ่
อยู่บ่โอ้มีผลมาแล้ว
โอ้ ก่อนมาหลังก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
นี่
ว่าแต่ได้แกงเนาะ
จ้ะ
ออกมาอีกครับพี่น้อง
นี่ดอกนึง นี่ โอ้ผู้คนมาก่อนเนาะ
แบบเฮ็ดบดติเลยนี่เนาะ
<laughs> เอ้ารุ่นได้แกงเฮา
อยู่น้ำเงาใหม่หน่อยๆเนาะ
จ้ะ นี่อีก นี่ จ้ะพี่น้องนี่อีกดอกนึง
เดี๋ยวนะ
นี่
ครับ ไปไว้บ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
พอแล้วครับพี่น้อง
เอ้ยหน่วยนี่ เต็มปากเต็มคำเลยแหละนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาค่อยหาเอาค่อยหา นี่จ้ะพี่น้อง เผาะหนังจ้า
พอแล้วครับ แม่ป้ามีเพิ่นว่าบ่ทันมีห้อยไผเนาะ
จ้ะผมนี่บ่ทันมีหอยไฟเลย
เอาไว้
นี่ นี่ดอกหนึง
ใช่ละ
นี่สามดอก
มีห้อยไผว่าแต่สิคักเนาะ
แม่นจ้ะกำลังออกกำลังออก
เออขวัญเลย กำลังเห็นครับพี่น้อง
สองอยู่บ่
จังหวะที่
โอ้ยดอกเดียวเอ้า หาเติมกัน จ้ะพี่น้อง
ว่าแม่น้ำสูไปกองกันอยู่พุ่นบ่เนาะ
นี่ไงที่คุณเนาะ
<laughs> อยู่ทางน้ำพุ่นแหละ เอาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องสิได้พ่อแกงบ่มื้อนี้ แต่ว่าเห็นอยู่กะห่างๆเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้มาน้ำหนา
บ่แม่นเขาก่อนบ่แม่นครับ
รู้สึกมาอยู่เนาะ ดอกใหญ่ดีจ้ะ
พี่อีกดอกหนึงเห็นอยู่ไหมบ่ มันจังแม่นบ่แม่น บกบ่
บก
โอ้ย
ดอกหนึงจ้ะ อีกบ่มีบ่ได้เคลียร์ยากเนาะ
แม่นครับ
พี่อีกดอกหนึง
เห็นล่ะ
นี่
มันออกบ่ทันหลายบ่เนาะ
แม่น
บ่ทันเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เลยครับพี่น้อง
ฝนกำลังตกแห้งสองเทื่อแม่น
แม่น
เผาะหนังจ้า
เคลียร์ก็บ่เห็นเนาะแม่เพิ่น
แม่นจ้ะ
ว่าฝนเพิ่นตกใส่เลยครับลองเคลียร์เบิ่งหาหมู่เพิ่น
บ่เห็น
บ่เห็นครับบ่คือตอนเพิ่นแห้งเนาะ
จ้ะ
หลังเพิ่นสิดันขี้ดินแตกขึ้นมาครับ หาไปหามามีดเสียเลยครับ
ได้เฮ็ดเพิงพร้อมจ้ะพี่น้อง แม่นแต่ว่ามันหัก <laughs> เน่า
ของเก่าบ่
ของเก่าเอ้าหาของใหม่บานนี่เด้นี่เด้
หันดิหันดิ
เอ้ยเนาะเอาหาเบิ่งบานนี่เปิดตองจ้าบานนี่ ได้ล่ะ
โอ้แทนที่สิเป็นกองๆอยู่นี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 ่
เทเทเท
แม่นบ่ว้าย เปิดต่อกันเนาะ
จ้ะกับอันนี้คือกันเถอะเนาะ
แม่นครับ
เอ้า
อ๋อออกน้ำผมยากครับเนาะ
ผงขาเตี้ยจ้ะพี่น้องผงขาเตี้ยปลายย่างเนาะเฮาได้บ่หันดอกหนึ่งนี่ดีอีกว่าแต่มีเสียบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยสามพอบ่มีพี่
โอ้ตัวนั้นแปดเด้นี่
ใส่แฝด
ตัวที่หนา
โอ้ยเกียงตืมกันเนาะเกียงตืมกันจ้าพี่อีกดอกหนึง
ใส่
พี่พี่
นะเออ
นี่
โอ้
หาเห็ดเพาะพอเห็ดเผึ่งจ้าอุ้ยถือฝนเลยเนาะแต่แข็งดีอยู่เด้อจ้ะ
นี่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 
ใส่ใส่พอบ่
บ่แล้วนี่
นี่เด้ดอกหนึง
ใส่ละ
นี่นี่นี่เอา
อ๋อเห็นบ่ดอกน้อยๆ
โอ้ย อุ้ย อ้าว
เปิดออกกันไหมก็ นี่
นี่ สีเนาะ
แม่นครับ
อู้ หมู่นี้ก็แกงเลยจ้ะ พี่ดอกน้อยอีกดอกนึง
ไหน
พี่ ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ มีดพอปลาหมีเอาไปไว้แต่มีดเสียจ้ะพี่น้อง
อยู่ในกระเป๋าครับ
พี่ อุ้ย ทั้งพี่ก็แม่น อ้าว บานนี่ บ้างกระสอนสิมใช่เอ้ยบาน
เปิดออกมาก็ไม่
ฮะ
นั่นเออ
เปิดออกเนาะ จ้ะพี่น้อง สาม พอปลาหมี อุ้ย มาบัง มาพี่ ขา ขา ขา
เห็นไหม
พี่
อ้าว จัดเลย
จัด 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 อุ้ย พี่อีก
นี่หรือเปล่า
แล้วแต่หาเบิ่ง
โอ้ หมู่ใหญ่เติบเนาะ
จ้ะ พี่
ผลงาน
นี่เห็ดเผาะเฮาใส่ถุงไว้เนาะ
เห็ดเผาะใส่ถุงครับ เพราะว่าเพิ่นเปื้อนดินเนาะ
จ้ะ
ใส่มีดเลยลืมสอนบ่ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ทำเลครับที่หาเนาะ
เป็นป่ายาง
ป่าย่างนะครับพี่น้อง
พี่ ออกมาทางพี่จ้า
เห็ดอันเก่าบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ นี่ นั่น พี่อีกดอกนะ พี่ ไม่ค้าง
พี่ พี่
เฮ้ย
แม่นบ่
เฮ้ย โอ้ แม่น แม่น
โอ้ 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 โอ้
โอ้ย สอง
สอง บ่แม่นดอกหนึ่ง
งามเลยจ้ะพี่น้อง
เห็ดเผาะบ่
แม่น
อ้าว ออกนำกันเลยครับพี่น้อง
นี่จ้ะ เห็ดโผโวอยู่ เผาะหนังจ้า
เห็ดเผาะนี่เห็นห่างเนาะ
จ้ะ
บ่เป็นหมู่ครับ บ่มีเทื่อละห้าละหกเลยครับ นี่เพิ่นว่าครับ สิหลายปานใด
สามดอก
เห็นแล้ว
นี่ดิ นี่
อ๋อ
มีดอกหนึ่ง พี่ ทั้งพี่สอง คันมีก็บ่ยากเนาะ
แม่นครับ
<laughs> คันบ่มีติหาจนว่า
สุดไม้เห็ดเพาะครับพี่น้อง ขามนำบ่ได้เนาะ เบิ่งผลงานครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขา ป่าเห็ดผึ้งแดงซี่ก่อนครับพี่น้อง เห็นห่างๆได้ดอนละ2ดอกครับ เปลี่ยนมาหาเห็ดเพาะก็ได้เก็บอยู่ครับ เขาที่หลังครับ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ ผมสรุปผลงานเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เข้าป่าล่างครับพี่น้อง
ตอนเช้าก็ไปตอนฝนตกก็ไปเบิ่งเห็ดผึ้งแดงซี่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดอนละ2ดอกจ้ะพี่น้องบ่ทันออกเด้อจ้าบัดนี้เฮาก็ลงมาทาง ป่ายางนาเนาะมาตามเบิ่งเห็ดเพาะจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ครับผมผลงานเฮาก็สิมีเป็น เห็ดผึ้งแดงซี่ครับเก็บที่แหลกเนาะ
จ้า แล้วก็มาได้เห็ดผึ้งเตีย เห็ดผึ้งเตียหรือว่าเห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะพี่น้องแต่ว่าเกิดในป่ายางนาจ้ะหมู่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
งามเลยจ้าแต่ว่าก็ถือฝนแน่
รวมแล้วก็สิได้แกงอยู่เนาะ
จ้า
เห็ดเพาะเฮาครับพี่น้อง
เห็ดเพาะก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง
ได้อ้อเนาะ
จ้า
ได้อ้อหนึ่งครับพี่น้อง ผลงานโดยรวมเฮาก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ
จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดจ้าพี่น้องหาเห็ดปลาลางเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าพี่น้องได้เป็นเห็ดเพาะเห็ดผึ้งแดงซี่แล้วก็เห็ดผึ้งขาเตี้ยหรือว่าเห็ดผึ้งขมิ้นจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันไปคลิปหน้าจ้า